สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเก้าอี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเก้าอี้ของผมเองนะครับ นั่งทำงานแล้วทีนี้ครับล้อมันแตกครับนี่ล้อมันแตกนี่ครับ แตกออกไปแบบนี้เลยผมก็เลยคิดว่าถ้าซื้อใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับเพราะว่า มันก็ยังใช้งานได้นะครับปกติ ผมก็เลยไปซื้อล้อนะครับมาจากแอปส้มนะครับ นี่ครับ ซึ่งมันเป็นล้อสำหรับเก้าอี้สำนักงานเนี่ยนะครับหนึ่งชุดนะครับนี่หนึ่งชุด นี่ครับหนึ่งชุดมีห้าชิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้เนี่ยก่อนซื้อเนี่ยนะครับ เราต้องดูให้ดีก่อนนะครับว่าตัวล็อกตัวนี้ครับนะครับมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับเหมือนกับของเดิมหรือเปล่าแล้วก็ขนาดขนาดตรงนี้นะครับเนี่ยครับเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ ก็คือต้องซื้อให้ตรงนะครับทีนี้ผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเส้นผ่านศูนย์กลางมันสองนิ้วนะครับก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้ทีนี้มันเสียแค่ล้อเดียวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแค่อันเดียวครับ เอาวิธีเปลี่ยนนะครับเราก็นี่ครับตัวนี้ตรงล็อกนี้นะครับนี่ครับ ก็ดึงออกมาเลยแบบนี้นะครับดึงง่ายๆเลยครับ เนี่ยครับดึงออกมาเลยเห็นไหมครับ และส่วนตัวนี้นะครับก็ ใส่กลับเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแบบนี้เลยนี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อย กลับมาใช้งานได้ปกติครับผมไม่ต้องไปซื้อเก้าอี้ใหม่ครับ ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยครับ